อ่าวันนี้เราจะมาทำขนมกุยช่ายกันนะคะ ขนมกุยช่าย อ่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อร่อยมากเลยนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เรามาดูกันเลย อ่าส่วนของนะคะ แป้ง ตัวแป้ง ตัวแป้งนะคะอ่ามีแป้งข้าวเจ้าสี่ขีดนะคะ ตามอัตราส่วนนะ เราจะลดลงก็ได้นะ ลดลงก็ต้องลดตามอัตราส่วนนะคะแป้งข้าวเหนียวหนึ่งขีดนะคะ แป้งมันหนึ่งขีดนะคะ น้ำสี่ถ้วยนะคะ น้ำมันเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ กระเทียมเจียวเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ อ่า เรามาดูวิธีผสมกันเลยนะคะ ผสมเสร็จแล้วเราไปดูเตรียมไส้กันนะคะ อ่า ในส่วนผสมของเราตัวนี้เราเอาแป้งทั้งสามตัวใส่ด้วยกันเลยนะคะ ให้เหลือไว้นิดหน่อยเอาไว้ทำนวนแป้งนะ ไว้ทำนวนแป้งนะคะ แล้วเราใส่น้ำมันลงไปนะคะ ทำให้บุ๋มตรงกลางแล้วใส่น้ำมันลงไปที่เราเตรียมไว้นะคะ อ่า แล้วเราค่อยๆผสม ผสมแล้วน้ำที่เราเตรียมไว้เราไปทำเป็นน้ำร้อนมานะคะ ไปทำเป็นน้ำร้อนมา อ่า แล้วเรามาทำการนวดกันเลยกับน้ำร้อนนะคะ เราน้ำร้อนใส่เลยนะคะ แล้วเราก็นวดไปจนได้ที่นวดกำลังอุ่นๆอย่างนี้เลยนะคะ นวดจนปั้นได้นะ อ่า เรานวดจนลักษณะนี้เลยนะคะ เนียน แป้งจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เนียนสวยเหนียวนะคะ แล้วร่อน เพราะเราใช้น้ำมันเป็นส่วนผสมด้วย น้ำมันเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ไม่ใช่น้ำมันปาล์มนะ น้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองสำหรับทาน เรานวดมานานแล้ว พี่ปานวดมาสิบยี่สิบนาทีได้นะคะ แต่ว่าเราตัดคลิปให้สั้น นวดจนแป้งเหนียวนุ่มเลยนะคะ เหนียวเพราะเราใช้น้ำร้อน อ่า แล้วเราไปทำไส้และน้ำจิ้มกันนะคะ นี่นะคะ ได้ปั้นได้แล้ว เราพักแป้งไว้พอดีนะคะ พักแป้งไว้แลบไว้นะคะ อ่า เราไปทำไส้กับน้ำจิ้มกัน ส่วนของน้ำจิ้มนะคะ พริกชี้ฟ้า ห้าเม็ดนะคะ น้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะ ซีอิ๊วขาว สี่ถ้วย ซีอิ๊วหวาน สี่ถ้วยนะคะ น้ำส้มสายชูเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย อ่า เราลดอัตราส่วนลงได้นะ ถ้าเยอะเกินนะคะ อ่า แล้วเราไปเคี่ยวน้ำจิ้มกันนะคะ แล้วเรามาดูส่วนผสม ส่วนผสมของตัวกุยช่ายนะ กุยช่ายเนี่ยสี่ถ้วยนะคะ เราสับเราบีบน้ำออกมานะคะ อ่า กระเทียมสับนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะ ซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนโต๊ะ น้ำมันเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ เราไปผัดไส้ให้แห้งนะคะ อ่า เราไปผัดไส้และทำน้ำจิ้มกันนะคะ อ่า ส่วนของน้ำจิ้มเราเอาพริกไปตำนะคะ แล้วเรามาเคี่ยวกับส่วนผสมเราจะได้แบบนี้นะคะ เราจิ้มมาจะออกเป็นลักษณะนี้นะคะ อร่อย ค่ะ จะหวานเปรี้ยวเค็มนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ น้ำจิ้มสูตรนี้ อ่า ส่วนของกุยช่ายเราผัดมาให้แห้งแล้วนะคะ แห้งอร่อยแล้วนะคะ อ่า เราไปเริ่มห่อกันได้เลยค่ะ ไปห้องเริ่มห่อกันได้เลย อ่า เรามาห่อกันนะคะ เราปั้นเป็นก้อนเท่าที่เราอยากได้เลยนะคะ เราก็แผ่แป้ง แผ่แป้งออกนะคะ ใส่ไส้ตรงกลาง นี่ก็ปั้นง่ายๆไม่ยากเลย แล้วเรานำไปนึ่งกันนะคะ นำไปนึ่งกัน นึ่งออกมาเสร็จแล้วนะคะ กุยช่ายของเราสวยงามมากๆเลยนะคะ น้ำจิ้มอร่อยมากเลย อ่า เรามาทดลองทานกัน มาทดลองนะคะ แป้งเหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ นวดแป้งให้ได้นะคะ อ่า เราทานกับน้ำจิ้มของเรานะ ทำน้ำจิ้มสูตรนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลย อร่อยมากเลยค่ะ ทำทานกันนะคะ นี่ ทานแล้วหยุดไม่ได้เป็นสิบสิบลูกเลยแหละ อร่อยมากๆ อร่อยจริงๆค่ะ ค่ะ หากชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ เจอกันค่ะ